สงกรานต์เทศกาลแห่งความสุขของคนไทย ความสุขจากการได้กลับไปหาครอบครัวที่เรารัก ไปแสดงความรักและความกตัญญู ทั้งยังมีงานรื่นเริงให้สนุกสดชื่นใจ นอกจากความเบิกบานใจในเทศกาลสงกรานต์แล้ว ผมขอใช้โอกาสนี้ครับ ในการนำเสนอ สาระดีๆที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลสงกรานต์ให้ได้รับทราบ เนื้อหาในคลิปนี้ เราจะได้ทราบความหมายและความสำคัญของวันสงกรานต์ที่มีต่อวิถีชีวิตของคนไทยเรา สวัสดีครับ ผมอนุชาจันทร์คลาย ชานครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลแห่งความเบิกบานใจ เทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลวันขึ้นปีใหม่แบบไทยๆครับ พอเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ทีไร ก็ชวนพาใจคนไทยให้มีความสุข ไหนจะเป็นความสุขจากการที่มีวันหยุดยาว ไหนจะได้มีโอกาส กลับไปต่างจังหวัด กลับไปหาครอบครัวที่เราต้องจากมาเพื่อจะทำมาหาเลี้ยงชีพ และเทศกาลสงกรานต์นี้ก็ยังเป็นเทศกาลแห่งความสุข เทศกาลแห่งความรื่นเริง พาสดชื่นสำราญใจครับ ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีแห่งการฉลองการขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกๆปี ตรงกับเดือน 5 ตามจันทรคติ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของไทยนั้น เรามีประเพณีสงกรานต์กันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วครับ ในกฎมนเทียนบานซึ่งสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้โปรดให้ตราขึ้น ได้กล่าวถึงพระราชพิธีเผด็จศพและพระราชพิธีลดแจก พระราชพิธีเผด็จศพเป็นพิธีการเกี่ยวกับการตัดจากปีเก่าขึ้นสู่ปีใหม่ ส่วนพระราชพิธีลดแจกหรือพระราชพิธี รดเจต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสันนิษฐานว่าหมายถึงพระราชพิธีรดน้ำเดือน 5 ซึ่งสืบทอดมาแต่เมืองเชียงใหม่ เมืองลำพูน เมืองนคร นั่นก็แสดงว่า ประเพณีสงกรานต์ของหลวงได้มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นแล้ว ในสมัยก่อนไทยของเราใช้การนับปีด้วยจุลศักราช การขึ้นปีใหม่ไทยจึงเป็นการขึ้นจุลศักราชใหม่ครับสำหรับคำว่าสงกรานต์ พระยาอนุมานราชธนนักปราชญ์นักเขียนคนสำคัญของไทย ท่านได้อธิบายว่าคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าการเคลื่อนที่ หรือการเคลื่อนย้าย ซึ่งก็หมายถึงการเคลื่อนย้ายพระอาทิตย์จากราศีหนึ่งสู่อีกราศีหนึ่ง ตามความหมายในภาษาสันสกฤตนั้น สงกรานต์จึงเกิดได้ทุกเดือน เรียกว่าสงกรานต์เดือน ยกเว้นเมื่อย้ายจากราศีมีนสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นสงกรานต์ปี ก็จะเรียกชื่อพิเศษว่ามหาสงกรานต์ จึงเป็นวันขึ้นปีใหม่ โดยวิธีนับทางสุริยคติในทางโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นวิธีนับวันและเดือนโดยกำหนดตำแหน่งดวงอาทิตย์เป็นหลัก ประเพณีสงกรานต์นอกจากจะเป็นประเพณีการขึ้นปีใหม่ของไทยแล้ว ยังพบว่าเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วย ซึ่งนั่นก็หมายถึงลาว กัมพูชา มอญ พม่า รวมไปถึงกลุ่มชนที่พูดภาษาตระกูลไทยหลายกลุ่ม ซึ่งมีบางส่วนอยู่ในประเทศจีน ประเพณีสงกรานต์เป็นการฉลองขึ้นปีใหม่ ที่นับวันตามสุริยคติ แต่เนื่องจากบางพื้นที่บางท้องถิ่นยังนิยมนับวันตามจันทรคติกันอยู่ ดังนั้นช่วงเวลา แห่งการฉลองเทศกาลสงกรานต์ก็อาจคลาดเคลื่อนกัน ไม่ตรงกันเสียทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามในประเทศไทยของเราในปัจจุบันนั้น เมื่อเรากล่าวถึงเทศกาลสงกรานต์เราจะหมายถึงวันสำคัญ 3 วันที่จะมาพร้อมๆกัน ซึ่งทางการก็ได้กำหนดเอาไว้ว่าให้อยู่ในระหว่างวันที่ 13 14 15 เมษายนของทุกๆปี ซึ่งทั้ง 3 วันก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะในแต่ละวัน จึงจะขอแจกแจงให้เห็นภาพรวมดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 13 เมษายน เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ และในวันนี้นั้นเมื่อปีพุทธศักราช 2525 สมัยรัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี ทางการก็ได้ประกาศให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติอีกด้วย ก็เพื่อให้ลูกหลานของคนไทยเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ ที่เคยได้สร้างคุณประโยชน์สร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น เป็นผู้มีความรู้มีประสบการณ์ชีวิต เป็นผู้มีคุณค่าของลูกหลาน ตลอดถึงเป็นผู้มีคุณค่าของสังคมด้วย โดยทางการได้เลือกดอกลำดวนเป็นสัญลักษณ์ของผู้สูงอายุ เนื่องจากเป็นต้นไม้ที่ให้ความร่มเย็นและยังมีอายุยืนอีกด้วย ในวันที่ 14 เมษายน เรียกว่าวันเนา วันเนาแปลว่าวันอยู่ คำว่าเนาแปลว่าอยู่ หมายความว่าเป็นวันถัดจากวันมหาสงกรานต์มา1วันเป็นวันที่ดวงอาทิตย์เข้าที่เข้าทางในวันราศีตั้งต้นใหม่เรียบร้อยแล้วคืออยู่ประจำที่แล้ว และในวันนี้เมื่อปีพ.ศ. 2532 ในสมัยรัฐบาลพลเอกชาติชายชุณหวัณ เป็นนายกรัฐมนตรี ก็ได้ประกาศให้เป็นวันครอบครัว ก็เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของสถาบันครอบครัว ให้ถือเป็นโอกาสที่สมาชิกในครอบครัวได้กลับภูมิลำเนาเพื่อรวมญาติอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว ให้ลูกหลาน ได้มีโอกาส แสดงความรักแสดงความกตัญญูโดยการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และก็ร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว วันที่ 15 เมษายนเรียกว่าวันเถลิงศก วันเถลิงศกแปลว่าวันขึ้นศก เป็นวันเปลี่ยนจุลศักราชใหม่ การที่เปลี่ยนวันขึ้นศกใหม่มาเป็นวันที่ 3 ถัดจากวันมหาสงกรานต์นั้นก็เพื่อให้หมดปัญหาว่าการย่างขึ้นสู่จุดเดิมสำหรับต้นปีนั้นเรียบร้อยดีไม่มีอะไร เพราะอาจมีปัญหาติดพันเกี่ยวกับชั่วโมงนาทีวินาทีที่ยังไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ ที่จะเปลี่ยนศก ถ้าเลื่อนวันเถลิงศกหรือวันขึ้นจุลศักราชใหม่มาเป็นวันที่ 3 ก็หมายความว่าอย่างน้อยๆดวงอาทิตย์ได้ก้าวเข้าสู่ราศีใหม่ไม่น้อยกว่า1องศาแล้วอาจจะย่างเข้าสู่องศาที่2หรือ ที่3ก็ได้ ในวันนี้ส่วนใหญ่คนไทยจะนิยมไปเที่ยวกับครอบครัว หรือฉลองปีใหม่กับที่บ้านทำอาหารมื้อใหญ่ๆมื้อพิเศษ เพื่อรับประทานร่วมกัน และมีเคล็ดว่าทุกคนต้องสวมเสื้อผ้าตัวใหม่ หรือมีของใช้ส่วนตัวชิ้นใหม่ๆอย่างน้อยๆสักหนึ่งตัว เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ และในบางท้องถิ่นบางภาคของประเทศไทย ก็ยังจะคงมีประเพณีท้องถิ่นที่ยังถือปฏิบัติกันมายังคงนับวันสำหรับการฉลองขึ้นปีใหม่ตามท้องถิ่นของตนเองจึงอาจมีความแตกต่างกันบ้างในแต่ละภาคในแต่ละท้องถิ่นก็เลยจะขอแจกแจง สรุปให้เห็นภาพรวมทั้งหมดของการนับวันขึ้นปีใหม่ของไทยในแต่ละภาคให้ได้ทราบกัน สงกรานต์ภาคกลาง เริ่มขึ้นในวันที่ 13 เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ วันที่ 14 เมษายน เป็นวันกลางหรือวันเนา วันที่ 15 เป็นวันเถลิงศก ทั้ง 3 วันประชาชนจะประกอบพิธีทางศาสนา มีการทำบุญตักบาตร ปล่อยนกปล่อยปลา ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว มีการสรงน้ำพระ การขนทรายเข้าวัด มีการก่อเจดีย์ทราย และสงกรานต์ทางภาคเหนือหรือสงกรานต์ล้านนาเรียกว่าประเพณีปีใหม่เมือง เป็นประเพณีที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เริ่มตั้งแต่วันสังขารล่องซึ่งตรงกับวันที่ 13 เมษายน ในวันนี้จะมีการทำความสะอาดบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล ถัดไป เป็นวันที่ 14 เมษายนเรียกว่าวันเน่า วันที่ห้ามพูดคำร้ายๆ เพราะจะทำให้โชคร้ายไปตลอดทั้งปี 15 เมษายนเป็นวันพญาวันหรือวันเถลิงศกวันนี้ชาวบ้านก็จะตื่นแต่เช้า ไปทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรม และจะไปรดน้ำดำหัวขอขมาญาติผู้ใหญ่ในช่วงบ่าย ถัดไปเป็นวันที่ 16 เมษาเรียกว่าวันปากปี ชาวบ้านก็จะพากันไปรดน้ำเจ้าอาวาสตามวัดต่างๆ เพื่อขอขมาและคารวะ นับไปอีกวันหนึ่งอีกก็คือวันที่ 17 เมษายน เรียกว่า วันปากเดือน เป็นวันที่ชาวบ้านจะส่งเคราะห์ต่างๆออกไปจากตัว จึงถือว่าเป็นวันจบ ประเพณีสงกรานต์ของล้านนา ส่วนสงกรานต์ภาคใต้ตามความเชื่อของประเพณีสงกรานต์แบบดั้งเดิมที่ภาคใต้แล้ว สงกรานต์จะเป็นช่วงเวลาแห่งการผลัดเปลี่ยนเทวดาผู้รักษาดวงชะตาบ้านเมือง พวกเขาจึงเอาวันแรกของสงกรานต์คือวันที่ 13 เมษายน เป็นวันส่งเจ้าเมืองเก่า โดยจะทำพิธีสะเดาะเคราะห์สิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป ส่วนวันที่ 14 เมษายนเรียกว่าวันว่าง ชาวนครจะไปทำบุญตักบาตรที่วัด และส่งน้ำพระพุทธรูป มาถึงวันที่ 15 เมษายนเรียกว่า วันรับเจ้าเมืองใหม่ ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ก็จะทำพิธีต้อนรับเทวดาองค์ใหม่ ด้วยการแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างสวยงามส่งท้ายประเพณีสงกรานต์ และสำหรับสงกรานต์ภาคอีสานนั้นก็นิยมจัดกันอย่างเรียบง่าย แต่ว่ามากไปด้วยความอบอุ่น โดยคนอีสานจะเรียกประเพณีสงกรานต์ว่าบุญเดือน 5 หรือตรุษสงกรานต์และจะถือฤกษ์ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 เวลาบ่าย 3 โมงเป็นเวลาเริ่มงานโดยพระสงฆ์จะตีกลองโฮมเปิดศักราช จากนั้นญาติโยมก็จะจัดเตรียมน้ำอบ หาไปรวมกันที่ศาลาวัดเพื่อสรงน้ำพระพุทธรูป แล้วต่อด้วยการรดน้ำ ขอพรผู้ใหญ่ เพื่อขอขมาลาโทษจากนั้นก็จะเป็นการเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน และสำหรับพิธีกรรมที่เราจะจัดทำขึ้นในวันสงกรานต์นั้นก็จะเป็นพิธีกรรมที่ทำกันภายในครอบครัวทำกันภายในชุมชนทำกันภายในหมู่บ้าน แต่ในปัจจุบัน การทำพิธีกรรม ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นได้ขยายวงกว้างไปสู่การจัดในสังคมที่กว้างมากขึ้นและมีแนวโน้มว่าจะมีการเปลี่ยนทัศนคติและความเชื่อดั้งเดิมอีกด้วย จากความเชื่อดั้งเดิมนั้นเราใช้น้ำเป็นสัญลักษณ์ในวันสงกรานต์ ใช้น้ำเป็นองค์ประกอบหลักในพิธีกรรม เพราะเราถือว่าน้ำเป็นสัญลักษณ์ของการมีชีวิต เป็นสัญลักษณ์แห่งความชุ่มฉ่ำสดชื่นและความสะอาด จึงเหมาะที่จะใช้แสดงถึงความปรารถนาดีต่อกัน และใช้แสดงถึงการชำระล้างร่างกาย และจิตใจเพื่อให้พร้อมที่จะเข้าสู่ปีใหม่และเริ่มชีวิตใหม่อีกครั้ง จึงมีการใช้น้ำเป็นตัวแทนแก้กันกับความหมายของฤดูร้อนเดือนเมษาช่วงเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษ มีการใช้น้ำรดให้แก่กันเพื่อความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น มีการสรงน้ำพระเพื่อนำสิริมงคลมาสู่ชีวิต ในการพร้อมที่จะเริ่มต้นปีใหม่อย่างมีความสุข มีการแสดงความรักความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณโดยการนำน้ำ ไปรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ซึ่งถือเป็นโอกาส ที่ผู้น้อยหรือลูกหลาน จะได้แสดงความรักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ผู้บังคับบัญชา ครูบาอาจารย์ อีกทั้งยังเป็นโอกาสที่จะได้แสดงความกตัญญู ต่อ บรรพบุรุษที่ได้ล่วงลับไปแล้ว โดยการไปทำบุญตักบาตร ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วแผ่ให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากเรามีทัศนคติและความเชื่อที่เกี่ยวกับน้ำแล้ว เรายังมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการขนทรายเข้าวัด และการก่อพระเจดีย์ทรายในวัดอีกด้วยและสำหรับความเชื่อและทัศนคติ ต่อประเพณีสงกรานต์ในปัจจุบันนั้น ได้มีพัฒนาการมีแนวโน้ม มีแนวโน้มว่าได้มีการเสริมเติมแต่ง เพื่อให้เกิดความน่าสนใจดึงดูดชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวมีการประชาสัมพันธ์ในเชิงการท่องเที่ยวว่าเป็นเทศกาล Water Festival เป็นภาพแห่งการใช้น้ำ สาดใส่กันเกิดความสนุกสนานเป็นการแสดงความหมายเพียงประเพณีของการเล่นน้ำเท่านั้น ก็อาจถือได้ว่าเป็นแนวทางทางด้านการตลาดของรัฐบาล เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ให้เป็นที่รู้จักให้เป็นที่ดึงดูดของชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ประชาชนได้มีงานทำเพิ่มรายได้ให้กับประเทศชาติ ครับทุกท่านครับสำหรับเนื้อหาสาระที่ผมได้นำเสนอ ที่เกี่ยวข้องกับประเพณีสงกรานต์ของประเทศไทยของเราก็หวังว่าจะมีโอกาสได้สร้างความเข้าใจให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจใฝ่รู้ เกี่ยวกับประเพณีของไทยเรา ครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ขอให้ผู้ที่เดินทางไกลได้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ กลับไปบ้านเรา กลับไปหาพ่อแม่กลับไปหาครอบครัวของเรานะครับ สำหรับคนที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่มีชีวิตอยู่ ก็อย่าลืมไปแสดงความรักความปรารถนาดี แสดงความกตัญญูกับท่านนะครับไปรดน้ำขอพรท่าน เพื่อให้มีความสุขสวัสดีเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความมีสิริมงคลสิ่งใดที่เกิดพลาดพลั้งขอขมาท่านขอให้ท่านยกโทษ และขอพรท่าน ครูบาอาจารย์ท่านบอกพรของพ่อแม่เป็นพรที่ประเสริฐ ทำบุญกับพระนอกบ้านได้ก็อย่าลืมทำบุญกับพระอรหันต์ในบ้านด้วยนะครับ คนแก่ใจน้อย ค่อยๆรักษาน้ำใจท่านอย่าทำให้ท่านเสียใจและสำหรับผู้ที่มีญาติ ที่ได้เสียชีวิตล่วงลับไปแล้ว ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้กลับต่างจังหวัด เพื่อทำบุญ ตักบาตรเมื่อมีบุญแล้ว ก็ให้ตั้งใจแผ่ส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องแสดงถึงความกตัญญูความปรารถนาดี ที่เราได้เกิดมา ร่วมพงเดียวกัน เป็นญาติกัน เมื่อเขาเหล่านั้นได้ล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา ผมก็เพียงแต่หวังว่าให้คนไทย ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหากมีคำถาม ก็คอมเมนต์มาเพิ่มเติมได้และสำหรับผู้ที่ติดตามชมผ่านทางช่อง YouTube ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เผื่อว่าโอกาสหน้า ผมจะได้มีโอกาสนำเสนอเนื้อหาสาระดีๆให้ท่านได้ ติดตามและจะได้ไม่พลาดเนื้อหาตอนต่อๆไป ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมจนจบผมก็เพียงแต่หวังว่า อยากให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเพราะชีวิตที่ดีต้องมีวิธีที่ใช่ ผมอนุชาจันทร์คลายชานครับ